ไหนเอายังไง เดฟวายุชะลอพร้อม SoNic ก็พร้อม
เปลี่ยนด่านโจ้เปลี่ยนด่าน
เปลี่ยนเป็นดานเป็นดานเป็นแผนเป็นแผน
ด้านไหน
ไหนวะ
นี่ไง
โจ้เปลี่ยนด่านโจ้
ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่แล้วแต่
ไม่ได้เล่นนาน
อ้าวกำ
อ้าว ไปขวา
โอ้กลัวซะงั้น เอ็ม เอ็ม ไปไหม ไปไหนไปขวากำ
เดี๋ยวรู้สวรรค์มีจริง
แมปไหนเนี่ยแมปไหน แมปไหน
แบบที่เราเล่นกันทุกครั้งเนี่ย
ฮะแมปขีปนาวุธ
ไม่ใช่
ใช่แล้ว ขีปนาวุธ กำ อยากจะเปลี่ยนแมปบ้างให้ผู้ชมได้เห็นแมปอื่นๆบ้าง ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ่ายไปเรื่อยๆวันหลังค่อยเอาลงก็ได้
สุ่มเอาไหม
เล่นดัมมาเหรอ ระเบิดไปกิน ไหนวะอ้าวกำเพื่อนเพื่อนเพื่อนตายหาแล้ว มาสิมึง โอ้ตายหากู เฮ้ยไม่โดนไม่โดนโอ้โหเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไอตัวดาวเขียวอะสหัสแล้วพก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 เลย อ้าว
โอ้โห
เอ เค ไรเฟิล
โอ้โหปืนมีสิบห้านัด
กำปืนมีสิบห้านัด มึงกู้เบิดมึงกู้เบิดเป็นไหมมึงกู้ระเบิดสิ
ปืนมีสิบห้านัด
อ๋อ ลงน้ำคืออะไรลงน้ำ เกิดมาก็ตายเลยอะกำ เอ๊ะระเบิดกลับระเบิดกลับ แฟดมาตาบอดเลย จู่โจมเลย ล่างล่างลงมา อ้าวมึงแลกกับกูอีกเหรอ
ดาวเหรอ เออกูตายได้ไงก็บอกว่ากูถึก รู้จักไหมเนี่ยโจถึกเนี่ยรู้จักไหม
อืม เอ้ยระเบิดระเบิดโอ้โหระเบิด
โอ้โห
ตัวเดียวตัวกาก
โอ้โห
ไหนไหนไหน
เฮ้ยนี่แน่แน่แน่บนบนเฮ้ยวางล่างเลยเอ้ยวางวางวางด่วนวางด่วน
ไม่วางตัวเดียวไม่ต้องวาง ไหนอะตายไหนเมื่อกี้อะ
เนี่ยแหละใน ใช่ไหมน่าจะใช่อยู่ เรามันแอบกล่องแล้วกัน
มันยิงกันไหนวะ รู้สึกว่าจะบู๊มากแล้วเนี่ย
เฮ้ยมันอยู่ล่างแล้วเว้ยขึ้นขึ้นเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย ล่างมันล่างมันล่างมัน เอ้ยเยี่ยม
เยี่ยม คราวนี้แม่งไม่แลกกันนะเว้ย
เอานี้แม่งมาเยอะเว้ย อ้าวเข้าเดิมเหรอ
กำกำ กำรับกรรมต่อไปรับกรรมต่อไป
แม่งอยู่บนกันแน่เลยกูว่า
อ้าวกำ ดักอีก
เออวางเลย
ตัวเดียวเนี่ยไปวางทำไม คิวเลย
โอ้โห
ท้ายตารางอีกแล้วยิงอะไรเนี่ยยิงอะไรเนี่ย
ประธานเห็นกูเหรอ
ฟองระเบิดไปแล้ว ไม่มีตรงนี้ไม่มีละ
โอ้โหโดนระเบิดดาวโดนเจาะแล้วเว้ยบนอ่ะ เออ ดูฐานเราน่ะ
ตัวเดียว
แต่มึงไม่คุมเดี๋ยวมันแอบแอบแอบร้อย
สี่ยัดหนึ่งเหรอสี่ยัดหนึ่ง จริงก็ได้เอายิงลมเมื่อกี้ยิงลมเหรอ ไปไปไป เอาไอ้ฝั่งเองเหรอ
เฮ้ยหลังสูเอ็มบน
เจ็บตายละไม่เจ็บ สาหัส จะวางไม่วาง อ้าวกูหล่อเลยเว้ยงานนี้เว้ย ไม่ตายโอ้คนดีผีคุ้มผีคุ้มอ๋อ คนที่ผีคุ้มอีกไม่ตายเหลือสี่ เฮ้ยวัดวัดวัดอืมกลับ ไม่มาหากูดิ เดี๋ยวจะดุ้งตาย
ล่าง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 
โอ้โหกล เยี่ยมเยี่ยม ปิดบังเลย ไม่เคยตาย อ่านข้อความแล้วปวดหัว โอ้ ยิงอัดหน้ากูอีก กำ ไปอีกตัวหนึ่งไปอีกตัวหนึ่งโอ้สองตัว เฮ้ย โอ้กลกล
โอ้โห
กำ
ทึกโคตรแล้วมาเนี่ย
เอ็มดูดีมันว่ากูโกงโกงยังไง โกงเลย
ไอ้ดาวอยู่นะ
เอามึงถอยมาทำไมแสดงว่ามันมีบ้องปืนอยู่ข้างหน้า
สองตัวบนกูเจาะแล้ว
โอ้ย สองต่อสาม
นั่นแหละ มีอยู่รถตัวหนึ่ง
เดี๋ยวหาทางเก็บก่อน คิดก่อนคิดก่อน แอซิดมึงได้นะใช่ไหม
ไม่ได้เนี่ยดาวดาวสไนเนี่ย
ไม่ได้เหรอ
เนี่ยแหละแอสซิส
อ้าวกำ โดนระเบิดตายเหรอ
เดี๋ยวกูไปซื้อระเบิดก่อนดีกว่า
อืมซื้อระเบิดมาดีละ
กูไม่มีระเบิด
ยิงขี้แตก <laughs> โอ้โห โอ้ยใครยิง อ๋อ ไปเอาไปไหนเอาไป กำกำเฮ้ยข้างล่างข้างล่าง
แน่กูเห็นแล้ว
sniper sniper ไหม ปืนสีแดงอะดูดิดูดิ ใช่ไหมใช่ไหม โอ้โหตายคู่เลย กำ
เฮ้ยหลังหลัง
เออนั่นแหละ หนึ่งหนึ่งกับใครเอ้าดาวกับดาวกับอ้าวดาวกับดอก ดูว่านายพลกับพันโทใครจะเก่งกว่ากัน ดาวเหลือร้อยหนึ่ง sniper ด้วย เยี่ยมอืมล่วงเบย พี่เดฟ
เดี๋ยวกูขอดูดิมึงโหดเหรอ
โอ้ ข้างหลังข้างหลัง ดูมัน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 โอ้โห อืมปืนกลห้าสิบนัดเนี่ย sniper อู้ระเบิดระเบิด กระเด็นเลยเนี่ย
อื้อหือ
คงจะแพ้คงจะแพ้ อ้าวกำ คู่เบิดเป็นไม้ เยี่ยม
มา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 
อ้าว อ้าว โอ้โห
เอ็มมิ่งเอาเลย
โดนแฟดเหมือนกันแต่ไม่ไม่เป็นไร อ่า เอ้ยเอ้ยอย่าแพ้นะเฟ้ย กำ เยี่ยม
ทุเรศอ่ะ
โอเคชนะ สามหนึ่งเก้า จบจบ
หกแปดหก